สวัสดีครับขอต้อนรับช่อง Pert Lab Channel อยู่กันในเกม The First Descendant แล้วก็วันนี้นะฮะเวซ่าบอกเลยว่าได้กลับมาเฉิดฉายและ skin จัดเต็ม เพราะว่าได้เฉิดฉายนั่นเองนะฮะตามที่ผมตั้งคอนเซปต์ไว้เลยถ้าผมเล่นก็จัดไป ก็ต้องเปย์ skin ให้น้องเขาหน่อยนะฮะ แล้ว skin ตอนนี้มันแชร์กันหมดนะ คือซื้อเราค่อนข้างคุ้มมากเลยใส่กันสะดวกสบาย นะครับ วันนี้จะเป็น build เกี่ยวกับ build ตีบอสนะครับ ต้องบอกว่านี่คือ build solo บอสปูไฟ ที่มีความเสถียรสูงกว่าเฮลี่ แต่ช้ากว่าหน่อย คือเฮลี่เนี่ย ถ้าไม่นับว่าติด critical ทุกนัดไอ้ build ที่เขาโซโล่โชว์กันแบบ 15 วิ 12 วิอ่ะ ตอนนั้นคือ build ที่คุณต้องอัด damage เต็มที่ของเฮลี่เนาะ แล้วก็ cooldown จะสูงมากก็คือต้องจบให้ได้ใน magazine เดียว ต่อมาคือเฮลี่ที่ผมชอบก็คือเฮลี่ที่จบได้ทุกรอบ แต่ว่าอาจจะทำได้ 30 วิบ้าง 1 นาทีบ้าง 1 นาทีครึ่งบ้าง แต่ส่วนมากก็จะอยู่ที่ต่ำกว่า 1 นาทีแล้วกัน คนที่เร็วๆ หรือของแน่นๆ อย่าง reactor เต็มก็จะจบที่ประมาณ 30-40 วินะครับ ต่อมาอันนี้คือเวซ่าครับ เวซ่าสาย skill Absolute Singular หลังจากที่ทำการ test ในการลงไปทำ damage บอสแล้วด้วย build นี้นะ มันจะอยู่ที่ประมาณ1นาที โดย reactor ผมใช้อันเดียวกันกับของเฮลี่เลย เป๊ะๆ แค่ใส่ beam rifle เข้าไป ที่ใส่ beam rifle เพราะว่าผมใช้กับปืนเลเซอร์น้ำแข็งนะครับ แล้วก็ปืนเลเซอร์น้ำแข็งก็มีการบิวมาเล็กน้อย แต่ก็ไม่รู้จะบิวอะไรต่อแล้ว เพราะว่า damage จากปืนไม่ได้แรงมากเลยเนาะ ผมก็อาจจะเพิ่มจุติอีกสักรอบหนึ่งแต่ว่าเรียกว่าเต็มยังวะ ยังไม่เต็มเนาะ เออ ก็จะอัพแค่นี้เต็มเนาะ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ เพราะว่าอาจจะ reload เร็ว แต่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ ทีนี้ที่ใช้ปืน concept ก็คือว่าเราใช้ปืนเนี่ยในการลด Shield Resist ซึ่งจะทำให้ศัตรูโดนน้ำแข็งแรงขึ้นเนาะ อ่ะ อันนี้ skill ที่เราใช้ทำ damage หลักก็คือ skill 4นะ จะอยู่ที่1.7 ล้านนะครับ อ่ะ เห็นปะ1.7 ล้านทุก tick นะ1.7 ล้านทุก tick นิ่ง ๆ เลยนะ ไม่มีขยับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราใช้ปืนเลเซอร์น้ำแข็งตัวนี้เข้าไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น อ่ะ นี่นะ ก็ยังเด้ง1.7 ล้านอยู่นะ อ่ะ2 ล้านแล้วนะ เห็นไหม2 ล้านแล้ว อันนี้คือความสามารถของปืนที่เข้าไปลดต้านทานน้ำแข็งหลังจากโดนยิงนะครับมันบอกว่าเมื่อศัตรูโดนยิงด้วยปืนเลเซอร์ stage 2เนี่ยจะเกิด Void Glaze ซึ่ง Void Glaze เนี่ยทำให้ลด Shield Resistance 40%และก็ถ้าเกิดยิงด้วย stage 3อ่ะจะติด Apply Cooling 2 วิก็คือติดลดสถานะติดลดต้านทานน้ำแข็ง 40%แล้วก็ Action Speed ลดลงถึง 90%แต่ว่าเหมือนบอสจะไม่ติดลด Action Speed นะเท่าจากเท่าที่ผม test มา อ่ะมาดูอีกทีหนึ่งวิธีเล่นก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ลง skill ก่อนเนาะแล้วค่อยยิง อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยก็อยู่ที่2,020,000นะครับ จาก1.7 ล้านกว่าๆอันนี้คือ concept build นะครับ ก็คือเราใช้ skill 4 skill 4ของ Viessa นะครับ คู่กับปืนนี้คลาวอ่านไม่ออกครับ ปืนเลเซอร์น้ำแข็งพูดสารภาพว่าอ่านไม่ออกนะครับ มาดูบิวแล้วกัน บิวปืนก่อนก็ได้ บิวปืนก่อนก็คือใส่ผมใส่เป็นตัวนี้เนาะ When hitting same target เนี่ยจะเพิ่ม shield attack นะครับ ก็ไม่รู้ใส่มาทำไมหรือไม่ใส่เลยก็น่าจะไม่เป็นไร คือจริงๆปืนนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้ คือไม่รู้ว่า ก็อยากรู้เหมือนกันนะช่างมันเถอะ ไม่สำคัญอะที่สำคัญจริงๆ คือมี magazine 2ใบนี้แล้วก็ super conduct ไอเนี่ย conductivity เนี่ย คือทำให้ปืนมันชาร์จเร็วขึ้น ควรอัพเต็มนะครับ อันนี้ผมยังอัพไม่เต็มไม่ได้เกี่ยวอะไรเนาะ แล้วก็ fire rate up สี่ใบนี้คือใบสำคัญครับ Reload Speed ก็ทำให้คุณคล่องตัวขึ้นแค่นั้น ถ้าใส่อีกใบหนึ่งได้ก็ใส่ Reload Speed ครับ ไม่ได้ใส่อย่างอื่นนะ ใส่แค่ Reload Speed เลย แล้วก็ Action and Reaction ที่เป็น Attack กับ Refiring ก็จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับผมก็เป็น damage ของปืน ซึ่ง damage ปืนเบามากครับ เนี่ยแค่เนี้ย20,000กว่า คุณเอาไปยิงไว้ก็เหลือ2,000อะไรเงี้ยมันเบามากจริงๆ เพราะนั้นความแรงจริงๆของบิวมันอยู่ที่ skill เวซ่าเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ module ของเวซ่าแล้วกัน ซึ่งอันนี้จะเป็นของสายยิงบอสที่ผมโชว์ไปให้ดู ผมจะพูดอย่างนี้นะ เวซ่าไม่ใช่แค่สาย Absolute Zero ที่สามารถโซโล่บอสได้ สาย Cold Blood ก็สามารถที่จะโซโล่บอสได้ นะครับ ความต่างอยู่ตรงที่ว่าถ้าคุณใช้ Cold Blood คุณต้องหา reactor ที่เป็น shield กับ tech มาใช้ ซึ่งเฮลี่มันใช้อยู่แล้วคือ shield Singular การที่เราใช้ reactor เอ้ยการที่เราใช้ module ที่เปลี่ยนเป็น Singular ได้ทำให้เราใช้ module ชิ้นเดียวกับเฮลี่ได้ เพื่อที่จะเอาไป ยิงบอส ซึ่งมันเหมือนกันเลยก็คือ Critical Damage กับColossus นะครับ ทีนี้ไอสายเนี้ยไอสาย Cold Blood เนี่ยมันเป็น tech ข้อดีคือ skill ได้ต่อเนื่อง ข้อดีคือ skill ได้ต่อเนื่อง ข้อเสีย คุณต้องถือปืน Blue Beetle คุณต้องหา Reactor Tech มา และ จากที่มีคน test ให้ผมอันนี้นะ คือผมยังไม่ได้บิวเต็มในสายนี้ แล้วก็คงไม่บิวต่อ เพราะผมรู้สึกว่าผมไม่อยากหา Reactor ใหม่ แต่ว่ามีคนที่เขาบิวเต็มแล้วเขา test ให้เขาบอกว่า จากที่ test มา Singular เร็วกว่านิดหน่อย คือจะใช้ Cold Buddy ก็ได้ จะใช้ Absolute จะใช้ Cold Buddy ก็ได้นะครับ จะใช้ Absolute Zero ก็ได้ นะครับ ความต่างน้อยมากๆ แบบอยู่ในหลักวินาทีอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นถ้าเอาง่ายสาย Cold Buddy คุณก็ไปเล่นฟาร์มปกติ ถ้าคุณจะเล่น นะครับ แล้วก็ Absolute Zero ตัวนี้ ตั้งเป็น preset เพื่อละลายบอสปูไฟไปเลย ผมรู้สึกใช้เฮลี่ เอ้ย รู้สึกใช้เวซ่าลงมันสะดวกสบาย แล้วก็ชิลกว่าเฮลี่ เฮลี่ต้องค่อนข้างเพ่งสมาธิในการยิงจุดอ่อนเนาะ แล้วก็ตื่นเต้นนิดๆเวลาโดนบอสตี เพราะเราขาตายเราหลบไม่ได้ ผิดกับเวซ่าที่เราแบบก็ dash หลบไปเรื่อยเล่นจนคล่องก็ไม่ตายเลยก็ยังทำได้ นะครับ ซึ่งหลักการมันก็แค่ยิง skill Z ลงบอสตอนเกิด แล้วคุณก็วนไปเรื่อยๆ skill 1 skill 3วนไปเรื่อยๆ อยู่ใกล้บอสหน่อยหนึ่งให้ skill passive ตัวนี้ ทำงานสร้าง damage เพิ่มอีกก้อนหนึ่ง แต่อย่าอยู่ใกล้จนเกินไปจนปูเป็นพ่นไฟที่เท้า เออ ต้องอยู่ในระยะที่แบบกลางๆ ไม่ใกล้ไม่ไกล แล้วทำ damage วนไปเรื่อยๆ หลบหลังเสาบ้าง ฆ่ามอนที่พื้นเพื่อเอา MP คืนบ้าง เพราะ MP ไม่ได้พอใช้ขนาดนั้น นะครับ อ่ะ module ใบแรกแน่นอนครับ Absolute Zero ใบต่อมาครับ cooldown 4ใบครับสำคัญมาก ก็จะมี Nimble Finger MP Conversion นะครับ Focus on Shield แล้วก็ Focus on Singular จะทำให้ skill cooldown อยู่ที่ 15.4 วิ แต่ Duration มันมีแค่ 8.2 วิ ไม่ต้องตกใจนะครับ build นี้ไม่ได้ทำให้สามารถใช้ skill Z skill damage หลักเราได้ตลอดเวลา แต่โดยรวมแล้ว damage ที่ท้าสร้างได้อะมันเยอะกว่า module แดงที่ชื่อ Cold Buddy โอเคนะ คือถึงจะ skill ไม่ได้ตลอดเวลา แต่สามารถสร้าง damage โดยรวมตอนจบปูไฟแล้วได้เร็วกว่า Cold Buddy นะครับ อันนี้ผมย้ำแล้วนะ ต่อมาครับ HP 1ใบครับ เป็นใบสีฟ้าเนาะ skill Extension เพิ่ม Duration ไปนะครับผม ซึ่งใบนี้คุณสามารถเปลี่ยนเป็น Range 1ใบได้ ซึ่ง Range จะทำให้เล่นง่ายขึ้น คือ skill 4 ตัวเนี้ย Radiance มันจะกว้างขึ้นค่อนข้างเยอะ จะทำให้คุณ skill โดนมอนแล้วก็ skill โดนบอสได้ง่ายขึ้น จะมีความเสถียรที่สูงกว่า ส่วนตัว Extension จะทำให้ทำเวลาได้เร็วขึ้น แต่ว่าก็มีโอกาสช้าลงด้วยเช่นกัน เพราะถ้ามอนมันไม่โดน skill มันก็คือไม่โดนเลยอ่ะ เออ คือคุณทำให้มอนมันอยู่ในวงได้ตลอด 8 วิหรือเปล่า วงมันแคบมากนะ 4 เมตร เนี่ยคุณดูนะ เวลาคุณตีบอสปูจริงๆอ่ะ ระยะมันอยู่อย่างเงี้ย แล้วคุณต้องให้บอสปูอยู่ในวงเนี่ย เออ ซึ่งบอสปูมันเดินตลอด คุณต้องเดินแล้วล่อให้บอสอะเดินอยู่ในวงให้ได้ เออ นั่นอันนี้คือ challenge ของการเล่น ซึ่งถ้าเกิดคุณทำไม่ได้ มันจะทำให้เวลาในการฆ่าบอสยาวถึง 2 นาที หรือ 2 นาทีนิดๆ ได้เลย แต่ถามว่ามันยังจบได้ไหมจบได้ครับ ขอแค่คุณวิ่งหลบเรื่อยๆ skill เรื่อยๆ มันก็จบครับ ต่อมาครับ เหลือ 4 ใบปะก็เป็น critical ทั้ง 4 ใบเนาะ เป็น critical damage นะครับ critical hit rate นะครับ ใบสีฟ้า 2 ใบ แล้วก็เป็น front line ที่เพิ่ม crit damage hit rate นะครับ แล้วก็ emergency measure นะครับ ก็คือเพิ่ม critical hit rate แล้วก็เพิ่ม critical hit damage นะครับ ก็ตามนี้เลย อันนี้คือ build ที่ใช้ในการล้มบอสนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะลงเป็น build ที่ผมใช้เก็บเลเวลในดันด้วยนะครับ ไปดู Reactor นะ Reactor ใช้เป็น Colossus Crit Damage ครับ หาเท่าที่คุณมี หาเท่าที่คุณได้ ไม่เหมือนเฮลี่ที่ต้องแบบเน้นให้สุด ไม่งั้นอาจจะจบบอสยากมาก อาจจะตายก่อน เราอาจจะต้องใช้เทคนิคในการเล่นระดับหนึ่ง แต่ว่าพอเป็นเฮลี่แล้วถ้าเกิดคุณไม่มีสีทองทองแถวแบบผมอย่างนี้คุณไม่ต้องตกใจครับ คุณสามารถใช้ต่ำกว่านี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นม่วงม่วงทองม่วงทองฟ้า ผมว่าก็ยังได้อยู่แต่ฟ้าฟ้าผมอาจจะบอกว่า เออก็อาจจะช้านะ แต่ว่าก็เล่นได้ เพราะยังไงคุณไม่ตายมันก็คือได้ปะก็วนไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน component นะครับ 4 ตัวนี้ผมใส่เป็น Slayer ถ้าต้องการความสะดวกสบายแนะนำให้ใส่เป็นเซตอื่น ไม่จำเป็นต้องใส่เป็น item set ก็ยังได้ คุณจะใส่เป็น 2 ชิ้นของไอตัวนี้ก็ได้นะครับ เพิ่ม Shield Power ก็ได้แต่เลือกชิ้นส่วนที่มันบวก HP อย่างเงี้ย อันนี้บวก HP ถึงจะบวกไม่เยอะ 484 แต่ก็บวก นะครับ เพราะผมจำได้ว่ามันบวก มันมีชิ้น เนี่ยมันคือ ค่าสูงคือ 646สำหรับเซตที่เป็น HP ค่าสูงอะออฟหลักอะคือ 646 แต่ว่าเซต Polar Night อะมันให้แค่ 484 ตัว Max HP เลขขาวเนี่ยครับ ซึ่งมัน fix นะ ถ้าใช้ Polar ยังไงก็มีเลือดแค่นี้ นะครับ ก็อาจจะใส่แค่ 2 ชิ้นพอ ไม่จำเป็นต้องใส่ถึงขั้น 4 ชิ้น นะครับ ก็เน้นให้ใส่แล้วเลือดเยอะขึ้นดีกว่า ถ้าเกิดคุณต้องการ แต่ผมบิวแค่นี้แหละ เออ ส่วน Component ชิ้นแรกถ้าเลือกได้นะครับ Max HP คู่กับไฟ Resistance จะเหมือนของที่ Build Heli ก็คือใช้ HP กับไฟ Resistance เป็นหลักจะดีกว่า Max MP MP Recovery in Combat ครับ แล้วก็ MP Recovery กับ Def ครับผมเลือก Def ที่สูงกว่านี้ได้จะดีมาก นี่ Def น้อยมากShield Recovery กับ Max Shield เท่าที่ได้ไม่ได้สำคัญมาก แต่มีก็ดีดีกว่าไม่มีนะครับ อันนี้ก็คือ build ที่ใช้จบบอสใน 1 นาที1 นาทีเศษๆก็ได้1นาทีครึ่ง1นาที ผมอยู่ที่ประมาณนี้นะ1นาที1นาทีครึ่งก็แล้วแต่รอบ จากที่ test เฮลี่มาในด้วย reactor แค่ขัด2นะครับ ย้ำนะ reactor นี่ขัด2นะ คือที่ผมยังไม่อัพ reactor ไม่ใช่ว่าผมไม่มีทรัพยากรอัพนะ ผมมีแล้วผมฟาร์มอยู่ ผมไม่ได้ย้ายเกมไป QOE ครับผมยังฟาร์มอยู่ ที่ยังไม่อัพเพราะว่า ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนยังไม่มีทรัพยากรในการอัพ reactor หรือมีอัพได้แค่บางอันแล้ว อาจจะไม่ได้มีพอมาอัพให้กับ reactor ตัวนี้ หรือว่า Viessa หรือเฮลี่ก็แล้วแต่ ผมก็เลยใช้อันที่ผมมีอยู่เดิมแล้ว มา test ให้จบบอสให้ดู แล้ว เดี๋ยวผมค่อยไปอัพทีหลัง เออ เพราะผมก็อยากทำเวลาให้มันเร็วขึ้น ผมต้องการฟาร์ม คือแรกไม่ว่าจะเป็นควอนตัมฟาร์มในบอสเร็วมากนะครับ อ่ะ เอาอีกบิวไปก่อน อันนี้บิวเก็บเลเวลครับ เราใช้ skill Chain Snap Cold Snap ไม่ใช่ Chain Cold Snap แต่ว่า reactor ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวฟูชั่นอาจจะใส่เป็นตัวนี้เนาะ skill cooldown กับ shield ก็คือเน้น skill บ่อยๆแทน นะครับ แล้วก็ พอใส่เป็น Cold Snap ปุ๊บ เราก็ใส่ Nimble Finger MP Conversion นะครับผม Focus on Shield ใส่แค่นี้ครับ ไม่ได้ใส่ Focus on Fusion ใดๆเข้าไปนะฮะ ไม่จำเป็น นะครับ HP 1ใบ Max Range นะครับ Max Range 2ใบเลยนะครับ เพราะว่า skill มันจะกว้างและยาวมาก อ่ะ เดี๋ยวดู โอ้ยกดผิด ปุ้ง เห็นไหม ทำไมมันดูไม่ยาวใช่ เดี๋ยว พื้นมันไม่โชว์ เห็นปะนี่โดนนะ นี่โดนนะ อ่ะ ไม่โดนปะอันนี้ไม่โดน อันนี้ไกลไปละ น่าจะอยู่ประมาณนี้โดน เนี่ย โดน เห็นปะ แล้วความกว้างด้านข้างอ่ะสูงด้วยนะ อ่ะ ผมเล็งตรงๆตรงนี้นะ นี่ไกลไปเหรอ ฮัลโหล เฮ้ยทำไมไม่โดนวะ เอ้ย ประมาณนี้ระยะประมาณนี้ ก็ทุกตัวที่อยู่ในระยะเนี้ยน่าจะโดนหมด นะครับ ก็คือใส่ Max Range ไป2ใบเนาะ ตามด้วยskill Insight กับ skill Concentrate นะครับ แล้วก็ Frontline กับ Emergency นะครับ ทั้งหมดครบ4ใบ Critical อันนี้ก็เป็น build เก็บเวลนะ อันนี้เป็น build อันนี้ผมกลับมาเป็น build บอสนะ จะให้ดู stat จะเห็นว่า Critical Rate อะ Critical Hit Rate อะ 100% เป็นไม่กี่ตัวนะครับ ที่เก่งได้ขนาดนี้ แล้วก็ที่เก่งได้เพราะว่าเขาเพิ่ง buff มา เพิ่ม Critical Rate 20% อยู่ใน Passive หลังจากใส่ Absolute Zero นี่ยังไม่นับว่า skill 4 มันเขาบอกว่า tick เร็วขึ้นนะ คือ damage ต่อ tick มันเร็วขึ้น แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้น เออ มันก็1วิเท่าเดิมหรือเปล่า ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะ โอเค ตามนี้ อันนี้เป็นคลิป ที่เปิดตอนเริ่มคลิปอะนะ ผมจะเปิดให้ดูแล้วจะอธิบายว่าผมมันมีวิธีมี trick อะไรอย่างเนี้ย ตอนเริ่มเนี่ยจะเห็นว่า ทำยังไงดี ให้เห็นหลอด โอเค เห็นหลอด mana ละ เห็นหลอด mana ละ จะเห็นหลอด mana เนี่ยผมใช้ mana ไปก่อนเนาะ ก่อนบอสเริ่มเห็นปะ mana เต็ม คือ skill จะรู้สึกเสียฟรีนะ แต่ว่าผมว่าแบบนี้มัน save mana ได้ ผมก็เลยทำ แล้วก็ยิงน้ำแข็งไปเม็ดหนึ่งโดนพอดี เห็นไหม อันนี้คือจังหวะช่วงเริ่ม ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่จำเป็นนะครับ ถ้าทำไม่ได้ไม่จำเป็นนะครับ เราก็เห็นไหมเราจะอยู่ระยะใกล้ คอย spam skill แล้วก็ยิงปืนเลเซอร์จีไปเรื่อยๆด้วยนะครับอย่าอยู่ใกล้จนเกินไป ถ้าจะไม่ผิดคลิปนี้มีเผลอเข้าใกล้แล้วตายไปทีหนึ่งหรือเปล่าวะ ตุ้ม ประมาณนี้ เนี่ยจะเห็นว่า damage ก็ damage ปืนก็ห่วยมาก 5,000 damage เอง อ่ะ วางพื้น ปุ๊บ เอื้อตาย แต่เมื่อกี้วางพื้นเสร็จแล้วนะ เห็นปะเลือดล้านเก้าเนี่ยล้านเก้าเห็นปะ จังหวะที่เราตายบอลไม่เดินนะครับ ถ้ารู้ตัวว่าจะตายคุณใส่ skill 4ทิ้งไว้แล้วตายไปเลยนะ แบบเมื่อกี้ เห็นไหมเด้งทีละล้านเก้าไปเรื่อยๆ โคตรแรง อ่ะ แล้วเราก็วิ่งมา skill ใส่ใหม่ นี่ ล้านแปดละ เพราะว่า debuff บอสหายแล้วนะ ตอนนี้บอสล้มครับ จังหวะที่เข้ามากด skill V ด้วยนะฮะ ทำ damage ให้มากที่สุด แล้วก็ที่สำคัญจุดนี้นะฮะ ให้เหลือ mana ไว้สำหรับ skill Z ด้วยนะ อย่า spam skill จนไม่เหลือ mana ใช้ skill Z นะครับ skill Z สำคัญกว่าเยอะนะ skill Z แรงแบบแรงมาก skill Q นี่เบาแบบเบาหวิวเลย ถ้าเกิดเทียบ skill Z นะ อันนี้บอสเดินออกจากวงเห็นไหม ปัญหาของการที่ไม่ได้ใส่ expansion แล้วก็ อันนี้เดินไกลเลย ผมคุมไม่ดี ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ก็จบอยู่ที่1นาที เท่าไหร่1นาที10วิ นะครับ อ่ะ ก็ บิวเวซ่าที่ใช้ลงบอสก็จะประมาณนี้แล้วกัน เป็นเวซ่าในฉบับของผมแล้วก็ขอบคุณน้องใน Discord น้องนนท์นะฮะที่ให้ข้อมูล ดีๆ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น build เฮลี่ build เวซ่า build ต่างๆ build speed บอสอะไรก็ตามที่ให้ข้อมูลมาหรือว่า build เรื่องอื่นๆ เรื่องการหา reactor คือน้องนนท์เนี่ยช่วยผมเยอะมาก ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ ทุกการกดไลค์ทุกการคอมเมนต์ที่เข้ามาคุยกันแนะนำผมมาผมขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมสามารถเข้ามาคุยกับผมได้ใน Discord เนาะช่วงนี้ผมจะเริ่มมีการไลฟ์ตอนดึกบ้าง สามารถเข้ามาคุยกับผมใน Discord ได้ตามปกตินะครับ ถึงผมจะไลฟ์อยู่ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรขอแค่คุณ พูดคุยแบบอย่างสุภาพแล้วกันเนาะโดยที่เอาว่า YouTube จะไม่แบนผมอะผมโอเคหมดคุณเข้า Discord มาคุยกันได้เลย เข้ามาคุยเล่นเข้ามาถามข้อมูลเกม เข้ามาถาม Path of Exile เล่นยังไง เข้ามาถามบาลาทอยังไง เข้ามาถาม The First ก็ได้นะ ผมเล่นอะไรอยู่ก็ตาม คุณเข้า Discord มา คุณเจอผมคุณเข้ามาถามผมได้เลย ผมสบายๆชิวๆอยู่แล้ว โอเคนะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ผมไปเจอกันนะครับ ลิงก์ทุกอย่างอยู่ใต้ description นะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ